ขอโทษนะคะซาฟารีเวิลด์ไปทางไหนอะคะ
อ๋อไปไม่ยากค่ะ ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะไปเที่ยวซาฟารีเวิลด์เหรอคะเนี่ย
เฮ้ยทำไมกันเนี่ย คือป้าฉันเป็นลมอะค่ะ
พวกเรากำลังช่วยปฐมพยาบาลอยู่ครับ
พวกแกหยุดแสดงละครได้ละ ฉันเห็นนะคุณฉีดสเปรย์ยาสลบชนิดรุนแรงป้าแบบเนี้ยมันอันตรายมากเลยนะยาสลบชนิดเนี้ยปกติใช้ในวงการแพทย์เท่านั้นมันหลุดมาใช้ข้างนอกได้ยังไงเนี่ยแบบนี้มันอันตรายถึงชีวิตเลยนะ
แหมรู้ดีนะคะรู้ดีชอบแสแบบเนี้ยฉันส่งไปสวรรค์หลายคนแล้วนะ
อย่าโดนฉีดอีกคนใช่ไหม เป็นผู้หญิงมาคนเดียวคิดว่าจะรอดเหรอ
ฉันไม่โง่มาช่วยคนเดียวหรอกนะ
เฮ้ย
ป้าคะป้าคะทีหน้าทีหลังอะป้าอย่าใส่ทองแบบนี้นะคะ
แหมใส่สตูทองเคลื่อนที่เชี
เดี๋ยวนี้ใส่ทองเท่าหนวดกุ้งยังอันตรายเลยป้า
ขอบใจมากๆนะลูก
สังคมจะดีถ้าเราช่วยกันเชียร์